สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 20 มกราคม 2559 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้พบว่าน่าจะเริ่มมีความผันผวนอยู่ในกรอบระมัดระวังมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าดีดตัวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น จะมองเห็นว่าสภาพตลาดในช่วงนี้ไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นไทยนะคะ เป็นตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะเปราะบางต่อข่าว2ข่าวหลักๆ ก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะคะในตลาดโลกที่มีแรงเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวความกังวลใจที่มีต่อภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจของจีนนะคะ ก็จับตาดูข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญกันต่อไป ลุ้นเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนด้วยนะคะ ในขณะที่ ตัว IMF นะคะมีการปรับลดตัวประมาณการเศรษฐกิจโลกลงนะคะ ผลกระทบหลักๆก็คงจะหนีไม่พ้น2ปัจจัยหลักดังกล่าวนะคะ ที่ ทำให้มุมมองเนี่ยอาจจะต้องมีการ revise กันบ่อยมากขึ้นนะคะ จากการคาดการณ์ที่อาจจะดูว่า ภาพรวมในสถานการณ์จริงมันอาจจะดูแย่ลงนะคะ ซึ่งก็เป็นความกังวลใจหลักค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องเป็น factor หรือว่าตัวแปรหลักนะคะ ที่จะสร้างความผันผวนให้กับตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นไทยต่อไปนะคะ ในช่วงนี้เรามองว่าน่าจะเริ่ม แกว่งอยู่ในกรอบมากขึ้น มีความระมัดระวังต่อการเทรดมากขึ้นนะคะ เรายังคงมองกรอบเดิมนะคะ ก็คือแนวรับ 1250 นะคะ แนวต้านก็คือ 1275 1280 แถวๆนี้ก่อนนะคะ รอเบรกก็ถึงจะ ค่อยปรับตัวกลยุทธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวกลยุทธ์ระยะสั้นเนี่ยให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ถือพอร์ตประมาณ 30-40% เป็น selective มากขึ้นนิดนึงนะคะ ในเรื่องของธีมหลักเนี่ยยังคงไว้เหมือนเดิมทั้งในเรื่องของบาทอ่อนท่องเที่ยวนะคะ คิดว่าน่าจะเล่นได้ อีกสักระยะหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็หุ้นปันผลสูงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ เมื่อวานราคาลงไปเยอะมากทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองว่า ก็มองค่อนข้างน่าสนใจนะคะ จากอานิสงส์ที่ได้รับจากธีมหลักใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเรายังคงให้ถือต่ออยู่ปันผลทุนปันผลสูงนะคะ Advance แล้วก็ Asian Property นะคะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ ในภาวะที่ตลาดค่อนข้างที่จะอ่อนไหวผันผวนนะคะ ก็มองว่ายังคงถือต่อรอทำกำไรได้นะคะ วันนี้เพิ่มเข้ามาอีกธีมหนึ่งในเรื่องของ earning play นะคะ ตัว earning ซึ่งกำลังเข้าสู่ฤดูกาลประกาศงบนะคะ แบงก์กลุ่มแรกกำลังประกาศออกมา ก็หลายๆตัวต้องบอกว่าออกมาดีกว่าที่คาดการณ์นะคะ ทำให้ sentiment เนี่ยไม่ได้มีแรงกดดันมากนักนะคะ จากเดิมที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่ไม่น่าสดใสมากเท่าไหร่นะคะ ตัวที่เราพิกเข้ามานะคะ เป็นตัวเล็กสักนิดนึงนะคะ ตัว TVT นะคะ ก็ให้เข้าซื้อที่ 1.84 บาทนะคะ รอทำกำไรที่ 2 บาทนะคะ ตัวนี้รอ earnings นะคะ ก็ กว่าจะประกาศเสร็จน่า จะอยู่ช่วงอีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็มอง มองในแง่ของ ตัวคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสที่ 4 นะคะ จะเติบโต ดีขึ้นนะคะกว่า 3 เท่า Q on Q นะคะ แล้วก็ 54% year on year นะคะ ตัวนี้ถือ เรื่องของ earning play นะคะ แล้วก็อีกธีมหนึ่งที่แนะนำเข้ามานะคะ เป็น selective นะคะ ก็มีข่าวในเรื่องของครม.นะคะ เมื่อวานอนุมัติงบ 20,000 ล้านบาทนะคะ เพื่อการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตให้เข้าถึงครบทุกหมู่บ้านนะคะ ตัวนี้เรามองว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์เนี่ยมีหลายตัวทีเดียวนะคะ แต่ตัวที่เรามองว่ายังขึ้นไม่เท่าตัวอื่นนะคะ ก็เป็นตัว Loxley นะคะ ก็มองน่าสนใจสำหรับการซื้อเก็งกำไรในข่าวนี้นะคะ ก็ให้เข้าซื้อที่ 2.36 บาทนะคะ รอทำกำไร 2.54 บาทนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เรา selective ขึ้นมาให้สะสมไว้นะคะ มองว่าแนวโน้มการเติบโตค่อนข้างดีก็คือตัว Platinum นะคะ ก็เก็บเข้าพอร์ตไปเมื่อวานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นหุ้นทั้ง 6 ตัวนะคะ ที่เราถือไว้ในพอร์ตนะคะ ระยะสั้น ในส่วนของ หุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะ ATP 30 นะคะ ยังเป็นตัวเดิมนะคะ ตัวที่มีโอกาสติดมีเพิ่มเข้ามาหลายตัวทีเดียวนะคะ ตอนนี้มี TKN นะคะ LPHJ นะคะ FER แล้วก็ TNP นะคะ หุ้นแม่ทุกตัวที่ติดหุ้นลูกติดตามไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังสำหรับการเทรดสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะ วันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่มเข้ามา 3 ตัวนะคะ ตัวแรกเลยคือศุภาลัยนะคะ ตัวนี้มองยอดจองไตรมาสที่ 4 เนี่ยออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะคะทำให้ยอดจองทั้งปีเนี่ยเข้าเป้านะคะ โดยยอดจองจากแนวราบแล้วก็คอนโดพร้อมใจกันมาหนุนยอดจองไตรมาส 4 สูงสุดตั้งแต่ 4Q ปี 55 นะคะ backlog เนี่ยมาก margin ปี 59 ก็จะฟื้นตัวนะคะกำไรกลับมาเติบโต 6% นะคะเทรดบน PE แค่ 6 เท่าเท่านั้นเองนะคะ แต่ยอดจองเนี่ยดีกว่าคาดนะคะ ก็จะเป็นแรงหนุนราคาหุ้นในระยะสั้นนะคะ ให้เข้าซื้อที่ 18.50 บาทนะคะ เราทำกำไร ให้เข้าซื้อที่ 18 บาทนะคะรอทำกำไรที่19 10ให้เข้าซื้อที่ 18.50 บาทนะคะ รอทำกำไรที่ 19.60 บาทนะคะ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 18 บาทนะคะ ในส่วนของตัวที่ 2 นะคะ iFEC นะคะ มองเรื่องของผลการดำเนินงาน 4Q ปี 58 นะคะ โดดเด่นรับผลกำไร พิเศษนะคะ บวก 367% year on year นะคะ ปี 59 ก็โตต่อเนื่องนะคะ เริ่มรับรู้โครงการพลังงานทดแทนในมืออีก 62 เมกะวัตต์นะคะ มีโอกาสกลับมาปันผลได้นะคะ ขณะที่ราคาปรับลงมามากนะคะ ราคาพื้นฐานปี 59 เนี่ยมองที่ 8.40 บาทนะคะ ให้เข้าซื้อที่ 6.60 บาทนะคะ รอทำกำไร 7.50 บาท ตัดขาดทุนที่ 5.80 บาทนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ มติครม.ที่อนุมัติวงเงิน 20,000 ล้านบาท เพื่อขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ตทั้งในแล้วก็ระหว่างประเทศเนี่ยคาดว่า Loxley จะมีโอกาสได้งานเพิ่มจากโครงการดังกล่าวนะคะ คาดว่างบปี 59 จะกลับมาฟื้นตัวนะคะ ให้เข้าซื้อ 2.32 บาทนะคะ รอทำกำไร 2.50 บาทนะคะ ตัดขาดทุนที่ 2.26 บาทนะคะ ส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Short Sell อิชิตันนะคะเอราวัณแล้วก็ BA นะคะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ